พบกับช่อง Bua Channel
เปียกเขา
วันนี้มา
ไปที่หลังแต่ว่าเปิดเข้าไป
เที่ยวที่ไร่สุโขทัย
ลงตำแหน่ง ครูหน้าศิลป์เลย
ไร่ เมนวังวนนะคะทุกคน
ก็รอด โดนไล่ออกอ่ะ
นี่ดูคนย่างหมู
รอดรุ่นเขานั่นแหละ ก็อยู่ท่าไทย
ถ้าใครอยากดู
ที่จำได้ว่าเขาอยู่ที่ท่า
ก็ กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้บัวคนละหนึ่งไลค์แล้วเดี๋ยวบัวพาไปดูวิว ไร่เมนวังวนกันเลยค่ะทุกคนจำได้ไหมว่า
แต่ตอนเด็กก็จำได้นะว่า
คลิปที่แล้ว
ตะปูนก็มีลูก
บัวมา
เดี๋ยวตีรวดเร็วนั่นแหละ
นอนกลางเต็นท์
วงดนตรีไทยอะไรเนี่ย
ที่ ในไร่เมนวังวนกันนะคะทุกคนจำได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าใครอยากดูวิวบรรยากาศ ก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้บัวคนละหนึ่งไลค์แล้วเดี๋ยว
นู่นเลยขึ้น ขึ้นเลย
รุ่น
บัวพาไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ขึ้นได้แต่มันมีราว
เห็นไหมสวายใช่ไหม
ครับสวายสวาย
เฮ้ย
ไปดิ
เสร็จโจร
<laughs> คืออะไรอะปลากบว่าเป็นใบไม้นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้าเห็นตัวแล้วจ้ะ
ครับ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่
เดี๋ยวจะให้ดูตัวนะ
แต่ว่าไม่มีใครต้องเอาไปตักอ่ะ
อ่ะ เนื้อเนื้อนี่ก่อน
ประสบความสำเร็จยินดีด้วยครับ
สำเร็จแล้วเอ
แม่คุณหนุ่มคุณ
๊
จะได้จะได้ไม่
หนุ่ม
เดี๋ยวนะ
เครียดจะได้ไม่เครียด
เอ๊
แม่ถือกล้อง
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
อุ้ย อุ้ย
นั่นหล่นแล้ว
อุ้ย
ยังครับไม่หลุดหรอก ถ่ายรูป
โอ้
มันติดกรนี่ไงเห็นปะ
ถ่าย
เนี่ย
เฮ้ยปลาตัวใหญ่ด้วยอ่ะนะนุ่ม
นี่ถือว่าเล็กของสวายใช่ไหม
ยังครับยังไม่โตอย่างเงี้ย
ใช่
อุ้ย
สวายถือว่านี่เล็ก
ยังไม่โต อืม
นี่เห็นไหม ได้ปลาแล้ว
เอาถ่ายรูป
อ้าว
ถ่ายรูปก่อนป้าป้าจะ
น่ะปลา
เยอะเยอะเจ้าของบ่อ หนุ่มลงมาหน่อย
<laughs>
อ่าปาไปถ่ายคู่กันเลย
ถ่าย
ปา
ลงมาหน่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
คู่กันเลย
เอ๊ะปลาสวายหรือปลาบึกวะเนี่ย
เออ
อันนี้ปลาสวายเลยเหรอ
ปลา
นี่พิชิต
ป้าชูหน่อย
เดี๋ยวจะให้ให้ไอ้ป๋าทัด เอาหันไปทางบ่อลูก ไปทางบ่อ หนูมายืนนี่ ตัวมันเล็กไม่เอา ยกหัวโป้ให้หน่อยดิ เดี๋ยวดิเอออ่ามองมอง้
โอ
มองมองมอง
ปลาบึก
ฮะ
ฮะ
เออบะบึกว่ะ
ปลาบึกเนี่ย
โอ
เออ
ตาก็ต่ำปลาบึก
้
เออโอเค
เจ๋งเจ๋งปลาบึกกู
เอาถ้าตาตาอยู่บนนี่ปลาสวาย
ครับ
ฮู
ปลาสวายตาจะอยู่ที่
้
โอเคถ่ายยัง
แม่ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
เก็บมะม่วงไง ถ้าเขาบอกเอาลูกที่มือถึงอ่ะ
<laughs> เอา
นี่ไง
อุ้ยต้น
เก็บไปอย่างนี้เลยนะคะ
ต้นที่สองก็มีนั่นอะ
เดี๋ยว เอาต้นนี้ก่อนเอาต้นที่ลูกมือถึงเพราะว่าแม่เตี้ย
ลูกใหญ่ๆต้นที่สองก็
นี่ น้ำดอกไม้เดี๋ยวไปบ่มก็สุก
ใหญ่
ไหนต้นที่สอง
เฮ้ย ต้นแรกยังเหลือสองคู
โอ้ยมดค่ะ
่ ข้างล่างฝั่งนู้นอะ
เดี๋ยว
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง Bua Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย